สวัสดีครับพาเวน Channel ครับผมวันนี้เราก็ มารายงานตัวกับท่านผู้ชมในคลิปเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่หน้างานเกษตรนะครับผม ที่เดิมครับผม อัปเดตหน้างานนะครับ เครื่องนี้ก็กด ต่อก้นกันเลยนะครับผม หลังจากเมื่อวานนะครับ เอหน้างานประกอบ Tower crane ตัวที่ที่สองนะครับผมเมื่อวานนี้ก็ประกอบ Tower ไปนะครับเครนยกประกอบ ใส่สลักเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ ตัวเครนมาแล้วครับผม เนี่ยครับกำลังยกลง มีส่วนประกอบนะครับตัวเครนนะครับอันนั้นเอว นี่ตัวกว้านนะครับ ของผมก็เสร็จแล้วครับผมเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละครับผมท้ายเทรลเลอร์นี่แหละ ทำงานติดกันนะครับผมต้องเบรกต้องโฮไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวให้ เขายกของลงจาก เทรลเลอร์เสร็จก่อนนะครับผม แล้วผมก็จะรื้อแผ่นเหล็กนะครับหมุดอยู่ใต้แผ่นเหล็กนะครับ อยู่ใต้แผ่นเหล็กนี่ยี่สิบต้นครับเนี่ย หลังจากนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมก็ได้ย้ายไปแล้วนะครับ ย้ายไปหน้างานใหม่ หน้างานนี้ก็ก่อสร้างคอนโดมิเนียมนะครับผมอย่างที่เรียนไปเบื้องต้นไปในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ สร้างคอนโดมิเนียมสามก้อนนะครับ นี่ก็อยู่ใจกลางคอนโด เริ่มต้นยูนิต หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านนะครับผมอยู่ ถนนประเสริฐกิจ ซอยสองนะครับ เส้น ติดเส้นเกษตรใหญ่นะครับผมเลี้ยวเข้าซอยสองแล้วก็เนี่ยครับ เนี่ยจะมีตึกสูงสีเขียวเหลืองอยู่ครับมองเห็นง่ายครับผมอยู่ถนนใหญ่ก็เห็นแล้วครับ ติดกับ ใกล้ๆกับธนาคารธกสสำนักงานใหญ่แล้วก็มอเกษตรนะครับประมาณกิโลนึง ออกจากซอยไป สี่แยก เนี่ยครับผมอัปเดตหน้างาน อย่างว่านะครับผม กดเสาเข็มก็ ประหยัดเวลาครับผมอย่างนี้แหละครับอย่างที่เห็นนี่แหละ แป๊บเดียว ก็สามารถเปิดฐานรากครับ ขุด footing เท เท footing ได้นะครับ งานก็คืบหน้าครับผม เพราะว่า คนงานก็เยอะนะครับผมมั่นใจว่ามีงานทำทุกวันแน่นอนครับผม ทำไปเรื่อย ทำไปพร้อมๆกันนะครับผม กดไปเรื่อยทำไปเรื่อยนะครับ ก็งานก็เสร็จ เร็วนะครับ สมบูรณ์แบบแบบนี้แล้วครับผม ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มล้วนๆนะครับผม เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้น เป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอกนะครับทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับ มาตรฐานสากลนะครับ มีครบจบที่เดียวนะครับผมมีทั้งเครื่องต่อเครื่องกดระบบไฮดรอลิกนะครับไม่เสียงดังไม่สะเทือนนะครับ ทำงานได้เร็วนะครับผมประหยัดเวลานะครับ ที่บริษัทก็มีหลายแผนกแผนกขนส่ง เนี่ยออเดอร์เสาเข็มไปก็ มาส่งถึงที่ครับผม มีครบจบที่เดียวจริงๆครับผม ถ้างานก่อสร้างหางฐานรากนะครับ นี่ครับผมอันนู้นก็เขาพายคัดนะครับแล้วก็เทลีนเสร็จแล้วเขาก็ตัดเสาเข็มนะ แมคโครตักออกมา วัด ส่องกล้องได้ระดับแล้วก็ตัดเสาเข็มแล้วก็ ส่วนที่ขาดก็ เอาออกมากองไว้นะครับเดี๋ยวรถ รถหกล้อมาใส่เอา นะครับใกล้จะเสร็จแล้วยกลง แล้วก็ประกอบ ประกอบก็โมบายเครนยกใส่ เดี๋ยวให้เทรลเลอร์นี่ออกไปเดี๋ยวผมก็ ขยับไปรื้อแผ่นเหล็ก เนี่ยนะครับผม อัปเดตหน้างานให้ให้ชมนะครับผม นี่แหละครับผมเป็น ชีวิต ประจำวันในการทำงานของผมเลยทีเดียวนะครับผม การใช้ชีวิตในการทำงานประจำวันของผมก็อยู่ประมาณนี้ครับ เช้าก็ออกจากบ้านมา มาหน้างานเย็นแล้วกลับ ที่พัก พักผ่อนตื่นเช้ามาก็อยู่อย่างนี้นะครับผม ตลอดระยะเวลาหลายปีครับผม ไม่ได้ไปไหนไปเที่ยวไหนกับเขาหรอกครับผมอยู่เนี่ย แล้วแต่หน้างานครับบาง บางที่ก็ อดทุกวันครับผมไม่มีวันหยุดนะครับผม ส่วนส่วนตัวผมก็ไม่อยากจะหยุดอยู่แล้วผมอยากทำงานทุกวันครับ กดเสาเข็มทุกวันนะครับจนเป็นส่วนหนึ่งของ ชีวิตไปแล้วนะครับผม อันนี้เสร็จแล้วขยับ อันนี้ก็ เครื่องใหญ่กว่านะครับ diameter หกสิบนะครับเนี่ย ที่ผมขับนี่ diameter ห้าสิบนะครับ จับเข็มได้ ขนาดห้าสิบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รูปแบบสี่เหลี่ยมหรือรูปแบบไอนะครับห้าสิบเซนอันนี้ก็ จับเข็มกลมก็ห้าสิบหรือห้าร้อย ห้าร้อยมิลนะครับ อัปเดตหน้างานครับผม โอเคครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผมสายอาชีพล้วนๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกอาชีพนะครับผมยังไงก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับผมประสบการณ์มากกว่าสิบปีนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีโชคดีครับ